ยกระดับทุกโอกาสการลงทุน ด้วยความเชี่ยวชาญมาตรฐานระดับโลก ลงทุนกับบลจ. พรินซิเพิล
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Principal Investment Opportunities รายการที่พาท่านผู้ชมทุกท่านไปค้นหาโอกาสในการลงทุนทั่วโลก และวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมซีทเนอร์และเพชรพันธ์จากทีม Investment Strategy พร้อมกับทีมงานทุกท่านจากทางบลจ. Principal เช่นเคยเลยนะครับท่านผู้ชมครับเราก็เปิดปีใหม่มาได้เกือบสัก 2 อาทิตย์แล้วครับผม week ที่แล้วเนี่ยรายการเราก็นำมาอัปเดต หนึ่งในกองทุน flagship ของเราเนี่ยนั้นก็คือกองทุนหุ้นเวียดนาม Principal VNEQ ครับ week นี้เนี่ยเราหยิบอีกหนึ่ง flagship ครับผมกองทุนของทางบลจ. Principal มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับผมนั่นก็คือกองทุนที่เป็นเน้นลงทุนในตราสารหนี้มาเลเซียครับซึ่งผมต้องบอกว่ากองทุนนี้น่าสนใจจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมที่ถือตราสารหนี้ไทยแล้วก็ตราสารหนี้โลกค่อนข้างเยอะอยู่ในพอร์ตครับเราอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงมายังตราสารหนี้มาเลเซีย และผมเชื่อว่าข้อมูลที่วันนี้เดี๋ยวนำจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยจะเป็นประโยชน์ แล้วก็น่าจะมีความน่าสนใจมากๆ ว่าทำไมเราถึงต้องมีการกระจายลงไปในตราสารหนี้มาเลเซียด้วยครับผมสำหรับตลาดทั่วไปครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังคงทรงๆอยู่อาจจะมีการแตะ new high ได้บ้างบางครั้ง แล้วก็กำลังลุ้นผลประกอบการของไตรมาส 4 ปีที่แล้วอยู่ครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามได้ตลอดกันทั้งรายการเหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าหากท่านผู้ชมมีเวลาเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ยก็สามารถมาดูสรุปในช่วงท้ายของรายการได้ครับผมเดี๋ยวเรามาเข้ากันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยครับโอเคครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามากันที่ชื่อตอนว่าตราสารหนี้มาเลเซีย Outlook สดใสมีแนวโน้มสร้างผลตอบแทนเด่นให้กับนักลงทุนครับก็ก่อนอื่นเลยครับก็จริงๆหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่สรุปเนื้อซึ่งก็จะเป็นไฮไลท์หลักๆที่วันนี้เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้ฟังกันได้ตลอดทั้งรายการแม้ว่าเศรษฐกิจมาเลเซียเนี่ยแข็งแกร่งอย่างไร credit rating เป็นอย่างไรบ้างสูงกว่าไทยเท่าไหร่แล้วก็ ถ้าเราย้อนไปดูในตลาดตราสารหนี้มาเลเซียเนี่ยต้องบอกว่ามีความ default หรือมี default rate หรือมีอัตราการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยที่ต่ำครับผมแล้วเราไปดูกันต่ำกว่าไทยครับแล้วก็ยิวที่สำคัญครับยิวหรืออัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้มาเลเซียเนี่ยก็ค่อนข้างอยู่สูงเลยทีเดียวครับรวมไปถึงครับกองทุนที่เราวันนี้เน้นให้แนะนำไปลงทุนเนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่ชื่อว่า Principal Lifetime Bond ซึ่งก็จะเป็น Master Fund ของเราครับอยู่ที่มาเลเซียครับก็บริหารโดยชาว Principal เนี่ยแหละแล้วก็เป็นชาวมาเลเซียครับผมก็กองทุนก็เน้น Investment Grade เป็นหลักครับมี Yield to Maturity เนี่ยที่ประมาณสัก 3.85 Credit Quality ก็ค่อนข้างดีเนอะ Triple A ถึง Double A 1 แล้วก็ Duration เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.09 แล้วก็กองทุนยังไม่เคยเกิดเหตุ default ครับผมมีผลตอบแทนเมื่อเทียบกับ peer หรือกองทุนที่เน้นไปลงในทุนตราสารหนี้มาเลเซียเนี่ยก็อยู่ในช่วง quartile 1แล้วก็ quartile 2ครับโอเคครับผมก็มาเริ่มกันที่ทำไมตราสารหนี้มาเลเซียถึงน่าสนใจเนอะก็จริงๆอยากจะเล่าให้ฟังถึงเศรษฐกิจมาเลเซียก่อนว่าจริงๆก็เป็นเพื่อนบ้านเราเนอะแล้วก็อยู่ทางภาคใต้ของเราแต่ว่าจริงๆมาเลเซียเนี่ยไม่ได้มีแค่พื้นที่ที่อยู่ติดกับประเทศไทยนะครับผมถ้าเราเขายังมีเกาะอีกหนึ่งเกาะอยู่อีกฟากของทะเลด้วยครับผมซึ่งก็ เป็นมีขนาดพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็เศรษฐกิจของมาเลเซียเนี่ยโดยเฉลี่ยก็เติบโตได้ค่อนข้างดีครับประมาณ 4% บวกลบในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะเติบโตได้ประมาณสัก 1.5 ถึง 2 ครับซึ่งเศรษฐกิจมาเลเนี่ยก็หนุนโดยภาคท่องเที่ยวแล้วก็การใช้จ่ายภายในประเทศเนี่ยก็ถูกได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหรือไม่ว่าจะเป็นการค้าปลีกการบริโภคภายในประเทศที่ยังค่อนข้างเติบโตดีอยู่ครับซึ่งถ้าเรามาดูในหน้าถัดไปเนี่ยหน้านี้ครับก็จะค่อนข้างกล่าวให้เห็นได้ชัดว่า credit rating ของพันธบัตรรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยอยู่ในระดับสูง สะท้อนถึงความเชื่อมั่นแล้วก็เสถียรภาพทางการเงินที่มั่นคงกว่าไทยครับซึ่งตรงนี้เป็น key highlight แล้วก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่เนอะเพราะว่าถ้าเราดูครับก็ไม่ว่าจะเป็น Moody Rating หรือ S&P Global Rating เนี่ยที่เป็น บริษัทRating Company เนี่ยที่ มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเนี่ยก็ต่างให้ตราสารหนี้มาเลเซียเนี่ยรัฐบาลเนี่ยของภาครัฐบาลเนี่ย credit rating เนี่ยสูงกว่าประเทศไทยอย่างที่รูปทางด้านซ้ายมือเลยครับแล้วก็ด้านขวาครับก็รัฐบาลมาเลเซียก็มีการดำเนินนโยบายการคลังอย่างมีวินัยเนอะแล้วก็มุ่งลดการขาดดุลงบประมาณอย่างต่อเนื่องครับส่งผลทำให้การปริมาณการออกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยลดลงก็ทำให้อัตราผลตอบแทนยิวมีการปรับตัวลดลงเหมือนกันครับโอเคครับเรามาอัปเดตยิวกันหน่อยตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง key highlight ซึ่งสไลด์หน้านี้เราเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเมื่อตอนต้นปีหรือวันที่ 6 มกราคม 2026 ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการอัปเดตที่เรียกได้ว่า ยังคงให้ความสำคัญกับตราสารหนี้มาเลเซียหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าตราสารหนี้มาเลเซียในช่วงเกือบทุกรุ่นอายุแล้วก็เกือบทุกตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็น corporate หรือ government เนี่ยก็เรียกได้ว่าให้ผลตอบแทนที่ สูงกว่าประเทศไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณสัก 2% ครับอย่าลืมนะครับว่า credit rating สูงกว่าให้ยิวสูงกว่าและที่สำคัญครับ ตัวพันธบัตรรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยก็ มีความปลอดภัยแล้วก็เรียกได้ว่าอัตราดอกเบี้ยของรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยของประเทศมาเลเนี่ยก็เพิ่งจะมีการปรับลดในปีที่แล้วเนี่ยมาครั้งหนึ่งเท่านั้นครับปัจจุบันอยู่ที่ 2.75 ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีการปรับลดปีที่แล้วเนี่ยมาที่ประมาณสัก4ครั้งแล้วปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก 0.25% ครับก็บ่งบอกว่ามี room ในการลดดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำหรือ policy space เนี่ยที่ต่ำกว่าทางด้านมาเลเซียครับ โอเคครับเรามาคุยกันถึงว่าตราสารหนี้เอกชนมาเลเซียเนี่ยก็มีประวัติการผิดนัดชำระหนี้ที่ต่ำกว่าไทยเนอะครับผมแล้วก็มีแนวโน้มการเติบโตแข็งแกร่งกว่าไทยครับโดยเราเอาข้อมูลตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปี 2025 เนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยก็สังเกตได้ว่า number หรือจำนวน บริษัทที่ default เนี่ยของมาเลมีประมาณ 6 แต่ว่าไทยเนี่ยค่อนข้างมีเยอะกว่าอย่างมีนัยยะเนี่ยประมาณ 17 ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความสบายใจได้อย่างหนึ่งแหละว่าตลาดตราสารหนี้มาเลเซียเนี่ยเป็นตลาดที่มีความปลอดภัย แล้วก็เรียกได้ว่ามี default rate เนี่ยค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับไทย มากันที่กองทุนที่แนะนำในวันนี้ครับผมก็ชื่อว่ากองทุนเปิด Principal Malaysian Fixed Income Unhedged ครับผมหรือชื่อย่อว่า Principal MYRFIUH นะครับก็เน้นลงทุนในตราสารหนี้มาเลเซียคุณภาพดีระดับ Investment Grade ครับเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าจุดเด่นเนี่ยก็ทั้งทีมผู้จัดการกองทุนที่มืออาชีพครับต้องบอกว่าเป็นชาวมาเลเซีย แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านตราสารหนี้มาเลเซียเป็นอย่างยิ่งครับมีอยู่กับ Principal เนี่ยมาอย่างยาวนาน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณเจนิสเนโหลก็จะเป็น Head of Credit Research เนะมีการทำวิเคราะห์ Credit Analysis ภายในของเราเอง แล้วก็อยู่กับ Principal มาแล้ว 16 ปี แล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านนี้มาแล้วถึงเกือบ 30 ปีด้วยกัน เราก็จะมีทีมของเราเองครับ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในแต่ละ sector ครับ ก็ส่งผลให้ตั้งแต่ที่กองทุนเปิดมาเนอะก็ 20-30 ปีแล้ว ก็เรียกได้ว่า ไม่มีตราสารหนี้ที่ลงทุนเนี่ยไม่เคย default หรือไม่เคยผิดนัดชำระหนี้เลย ก็บ่งบอกได้ว่าผู้จัดการกองทุนของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดี แล้วก็สามารถเลือกตราสารหนี้ได้ถูกต้อง ตรงนี้ก็จะเป็นกระบวนการลงทุนที่เข้มข้นเนอะเราก็ใช้ทั้งไม่ว่าจะเป็นภาพของ macro economic factor เช่นการวิเคราะห์ GDP การวิเคราะห์อุตสาหกรรมที่มีความแข็งแกร่งครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราก็มีการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานผู้ออกตราสารอย่างละเอียดหรือ Credit Analysis เข้ามาด้วยครับโดยเรามีคำว่า ESG Overlay หมายความว่าเราก็ใช้วิธีการที่เรียกได้ว่าให้ความสำคัญกับหลักสิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาล แล้วก็ governance หรือความโปร่งใสของการดำเนินของธุรกิจเป็นพิเศษครับซึ่งถ้าเราลองมาดูหน้าพอร์ตเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพอร์ตเราเนี่ยก็มี yield to maturity เนี่ยที่ประมาณสัก 3.85 credit rating ต้องบอกว่าดีมากๆเนอะอยู่ในระดับประมาณ triple A ถึง double A 1ครับแล้วก็อายุเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ปี 5.09 ครับแล้วก็จำนวนตราสารหนี้ในพอร์ตอยู่ที่ประมาณ 58 ครับซึ่งตราสารหนี้ในพอร์ตเนี่ยก็รวมๆมีทั้งรัฐบาลเนี่ยประมาณสัก 16%นะครับผมที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น corporate bond หรือตราสารหนี้ภาคเอกชนกระจัดกระจายตามไปครับซึ่งยกตัวอย่างครับอย่างตราสารหนี้ภาคเอกชนก็ไม่ว่าจะเป็นเช่นGenting Capital เนะผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนหรือไปเที่ยวประเทศมาเลเซียเนี่ยน่าจะเคยขึ้นไปเที่ยวด้วยเพราะว่าเป็นเขาแล้วก็เหมือนเป็นEntertainment Complex เนอะเป็นธุรกิจรีสอร์ทแบบครบวงจรครับมีทั้งโรงแรมอาหารเครื่องดื่มธุรกิจเกมสวนสนุกร้านค้าปลีกครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความมั่นคงมากๆครับแล้วก็ บริษัทนี้ไม่ได้มีรายได้มาจากประเทศมาเลเซียอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่ว่ามีรายได้มาจากประเทศ UK แล้วก็ US ด้วยสัดส่วนก็ตามอยู่ที่ด้านล่างซ้ายได้เลยครับผมแล้วก็ revenue ก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องครับด้านขวาครับบริษัทที่ชื่อ Mah Sing Group ครับผม Mah Sing Group เนี่ยก็ทำธุรกิจค่อนข้างเยอะไล่ตั้งแต่อสังหาริมทรัพย์ครับจนไปถึงพวกผลิตภัณฑ์พลาสติกถุงมือยางสินค้าเพื่อสุขภาพต่างๆเนอะหรืออาจจะเปรียบเทียบก็อาจจะคล้ายๆกับบ้านเราที่เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่เช่น แสนสิริยกตัวอย่างเป็นต้นเนอะก็เป็นเจ้าพ่อของอสังหาริมทรัพย์แห่งมาเลเซียครับก็มีธุรกิจครับผมรายได้มาจากธุรกิจ property เนี่ยถึงประมาณ 80% แล้วก็มาจากภาคการผลิตเนี่ยประมาณสัก 18% ด้วยกันครับผมมีงบดุลค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็รายได้ก็เติบโตโดยเฉลี่ยประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างต่อเนื่องยอดขายครับ โอเคครับเรามาดูกันที่ Return ย้อนหลังของกองนี้กันครับก็เรียกได้ว่า20 ปีย้อนหลังเนี่ยมี 2 ปีเท่านั้นที่ มี Return ติดลบซึ่งอาจจะเรียกได้ไม่เต็มปากว่าติดลบซะทีเดียวด้วยครับผมเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือเกิดขึ้นในปีวิกฤต Subprime Crisis 2008 ครับก็ติดลบประมาณแค่ 0.3% เท่านั้นอีกหนึ่งในนั้นก็คือในช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยก็คือปี 2021 ติดลบแค่ประมาณสักลบ 0.1% เท่านั้นแล้วก็กองทุนของเราครับกองทุนหลักเนี่ยก็มี ผลตอบแทนย้อนหลังที่ยอดเยี่ยมครับผม3ปีเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.6% แล้วก็โดยเฉลี่ยก็อยู่ในแถบ quartile 1 quartile 2มาโดยตลอดครับเมื่อเทียบกับ peer แล้วก็หรือกองทุนที่ไปลงในตราสารหนี้มาเลเซียด้วยกันครับ โอเคครับก็สุดท้ายนะก็ กองทุนนี้ครับเป็น unhedged เพราะว่า hedging cost ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ระดับค่อนข้างสูงประมาณสัก 2-2.5% ต่อปีเนี่ยค่อนข้างมีสัดส่วนที่สูงเนะกับกระทบอย่างมีนัยยะกับ return ที่นักลงทุนจะได้เราเลยตัดสินใจเป็น unhedged แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนื้อค่าเงินมาเลเซียริงกิตกับทีไทยบาทเนี่ยก็ไม่ค่อยมีทิศทางที่ชัดเจนแปลว่า sideway แปลว่าถ้านักลงทุนถือในระยะเวลานานพอเนี่ยเราเชื่อว่า ค่าเงินเนี่ยจะมีผลกระทบที่ค่อนข้างจำกัดครับรวมไปถึงครับ Bloomberg Consensus ก็มีการ forecast เนอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมองไปในอนาคตเนี่ยครับผมก็ ค่าเงินครับผมมาเลเซียริงกิตไทยบาทเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มอ่อนค่าขึ้น ซึ่งก็จะเป็นผลบวกกับกองทุนนี้ครับผมประมาณสัก 1-2% ก็ถือว่าเป็นโบนัสละกันเนอะตามตารางด้านซ้ายล่างครับให้กับนักลงทุนครับก็โอเคครับวันนี้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยครับหยิบกองทุนที่เป็น flagship ของบลจ. Principal อีกหนึ่งกองทุนมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนั่นก็คือกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้มาเลเซียครับซึ่ง key highlight หลักๆของเราเนอะก็เช่นไม่ว่าจะเป็นและให้ยิวที่ค่อนข้างสูงกว่าตราสารหนี้ไทยแล้วก็มี credit rating ที่สูงกว่าแปลว่าปลอดภัยกว่าแล้วก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าครับผมรวมไปถึงครับ room ในการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางมาเลเซียเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูงกว่าไทยนะปีที่แล้วไทยลดไป4ครั้งมาเลเซียลดไปแค่1ครั้งแล้วก็กองทุนหลักของเราก็ทำผลตอบแทนได้อย่างดีเยี่ยมครับผมก็อยู่ใน quartile 1 quartile 2ทุกช่วงเวลาครับแล้วก็ เรียกได้ว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาตราสารหนี้ที่ลงก็ไม่เคยเกิดการผิดนัดชำระหนี้หรือ default เลยครับก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะค่อนข้างครบถ้วนนะครับผมถ้านักลงทุนครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือหากมีข้อสงสัยใดๆเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับหรือสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับและกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Principal Investment Opportunities ทาง Facebook และ YouTube Principal Thailand ทุกวันจันทร์เวลา 10 โมงตรงสำหรับวันนี้ผมซีเทนเนอร์เลเพชรพันธ์ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าท่านผู้ชมสนใจลงทุนในกองทุนของบลจ. Principal สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Principal TH เพื่อสมัครบัญชีและสามารถลงทุนได้ทันทีไม่ว่าอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมก็สามารถลงทุนได้นอกจากนี้ท่านยังสามารถลงทุนผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งทั้งทางธนาคารและบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยใดๆสามารถติดต่อสอบถามกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางได้เลยครับ